อันนี้มารีวิวแพมาลัยนะคะ เป็นจุดพักทานข้าวของทีมชาวล่าปลานะคะ ช่วงกลางวันก็จะมี คนมาพักทานข้าวนะคะ วันนี้เรามีนักล่าซิปโป้น้อย หลับและไม่สบายซิปโป้ ถ่ายซิปโป้ นักล่า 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 ที่แพมาลัยก็จะมีร้านมินิมาร์ทเล็กๆนะคะ ให้เราช้อปปิ้ง ตรงนี้มันจะมีคลื่นแค่ตรงจุดนี้จุดเดียวนะคะ มาทุกปีก็จะแวะมากินข้าวที่นี่ทุกปี แพมาลัยนี่กว้างมีทั้งที่พัก แล้วก็ ที่มีมีมีทีมไต่พาตกปลานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พามาเที่ยวเมืองกาญจนบุรี แพเขื่อนเขาแหลม ก็จะมีที่พักของแพมาลัย อ่า นี่ทีมแม่ครัวนะคะ อันนี้ไต่นะคะ มองกล้องเลยนะคะไต่ <laughs> นี่ไต่มือเอกพาไปหาแหล่งปลานะคะ วันนี้มาพัก โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ สำหรับแพแพที่นอนพักนะคะ วันนี้ก็จะเจอทีมที่มาพักของแพมาลัย มีไปตกปลาเจอกันที่ตรงหน้าผาเหมือนกัน อันนี้ ระหว่างรอทานข้าวนะคะ ก็จะตกปลาที่หน้าแพไป
มาแล้ว
นี่กับข้าวนะคะ แพมาลัยนี่กว้างนะคะ ก็หากใครได้มีโอกาสได้มาเที่ยว ก็แวะมาที่แพมาลัยได้นะคะ เดี๋ยวแพะแวะพักทานข้าวเสร็จก็จะไปตกปลากระสูบกันที่ตรงหน้าผานะคะ ช่วงบ่าย เย็นๆก็จะไปตกชะโด